หลังจากที่เราได้ฝึกอ่านคำในมาตราแม่กดแล้ว เรื่องมดและเขียด นักเรียนจำได้ไหมคะ ว่ามดชอบกินอะไร มดชอบกินมังคุดถูกต้องค่ะ ส่วนเขียดชอบกินอะไรคะ เขียดชอบกินแมลงเก่งมากค่ะ นักเรียนลองคิดดูสิว่า ถ้านักเรียนได้เกิดเป็นเขียดหรือมด นักเรียนจะขาดสิ่งใดไม่ได้เลย แล้วเมื่อนักเรียนกลับมาเป็นคนเหมือนเดิม สิ่งของใดคือความจำเป็นที่นักเรียนต้องใช้ทุกวัน ใช้ในชีวิตประจำวัน ถ้าไม่มีคือแย่แน่นอน นึกออกกันไหมคะ วันนี้ครูมีบทกลอนมาให้นักเรียนได้อ่าน อ่านตามครูนะคะ มีสลึงพึงบรรจบให้ครบบาท อย่าให้ขาดสิ่งของต้องประสงค์ มีน้อยใช้น้อยค่อยบรรจง อย่าจ่ายลงให้มากจะยากนาน นักเรียนมีของที่อยากได้ไหมคะ ถ้าสิ่งของนั้นราคาแพง นักเรียนจะมีวิธีอย่างไร เพื่อให้ได้ของนั้นมาอย่างสุจริตและถูกกฎหมาย นักเรียนดูภาพนะคะ เราอาจจะต้องใช้วิธีการเก็บออมเงินใช่ไหมคะ เพื่อที่จะได้เงินครบตามจำนวนแล้วไปซื้อของที่เราอยากได้ ภาพที่นักเรียนเห็นเรียกว่าอะไรคะ หมูที่มีรูตรงกลางตรงข้างบนเอาไว้สำหรับหยอดเหรียญหรือหยอดเงิน เราเรียกว่า กระปุกออมสิน นักเรียนสงสัยไหมคะว่าตัวหนังสือทำไมกอไก่กับรอเรือถึงมีสีอยู่แค่สองตัว ตัวอื่นกลายเป็นสีดำ เดี๋ยวเรามาลองอ่านคำเหล่านี้ดูนะคะ ตะกร้า กราบ พริก ปลวก คำที่มีพยัญชนะต้นสองตัวเรียงกัน อ่านออกเสียงพร้อมกัน เรียกว่าคำควบกล้ำที่นักเรียนได้อ่านมาเมื่อกี้ เดี๋ยวเราลองไปอ่านคำอื่นๆดูบ้างนะคะ กระ กรอ อะ กระ พระ พรอ อะ พระ ใคร คอรอไอ ใคร ไกล กอลอไอ ไกล ปลา ปอลอ อา ปลา เปล ปอลอ เอ เปล แปล ปอลอ แอ แปล แผล ผอลอ แอ แผล เผลอ ผอลอ เออ เผลอ ขวา ขอวอ อา ขวา เขว ขอวอ เอ เขว โปรย ปอรอโอ ยอ โปรย กราบ กรออาบกราบ แกรง กรอแองอ แกรง กรอง กรอองอกรอง เพลง พลอเองอเพลง แพลง พลอแองอแพลง พลาง พลออางอ พลาง พลอง พลอองอ พลอง แปรง ปรอแอ งอ แปรง ปราง ปรอ อางอ ปราง ปรอง ปรอ องอ ปรอง ตะกร้า อ่านว่า ตะ กร้า กระทะ อ่านว่า กระ ทะ กระทิง อ่านว่า กระทิง กระสือ อ่านว่า กระสือ กระดิ่ง อ่านว่า กระดิ่ง คุณครู อ่านว่า คุณครู ร้องเพลง อ่านว่า ร้องเพลง เมืองไกล อ่านว่า เมืองไกล ไส้กรอก อ่านว่า ไส้กรอก